สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel LiverpoolToday ประจำวันศุกร์ที่ หก มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยที่ในวันนี้ลิเวอร์พูลของเราครับจะมีคิวเปิดลังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของ AFC Bournemouth ในศึก Premier League อังกฤษ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า ของฤดูกาลนี้นะครับโดยการแข่งขันในแมตช์นี้จะเริ่มขึ้นวันเสาร์ที่ เจ็ด มีนาคมเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มครึ่งหรือ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยนะครับและก่อนที่ทาง LiverpoolToday จะพาทุกคนไปวิเคราะห์เจาะลึกถึงเกมการแข่งขันในคู่นี้เนี่ยต้องบอกกันเลยนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาครับทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยมีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักไม่ว่าจะเป็นการพ่ายแพ้เกมแรกใน Premier League เมื่อสัปดาห์ก่อนรวมถึงตกรอบในรายการ เอฟ เอ คัพและแถมยังมีโอกาสตกรอบ สิบหก ทีมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วยซึ่งจากการพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลติดต่อกันแบบนี้นะครับส่วนตัวผมเชื่อได้เลยว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลน่าจะกลับมาได้อย่างแน่นอนเอาละครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเราไปดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าครับโดยที่เกมแรกของฤดูกาลนี้ครับทั้งคู่นั้นพบกันในวันที่ เจ็ด ธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ในตอนนั้นเป็นทางหงส์แดงลิเวอร์พูลครับที่สามารถบุกไปเอาชนะบอร์นมัธถึงวิทาริตี้สเตเดียมได้ศูนย์ประตูต่อสามและก่อนหน้านั้นในฤดูกาลก่อนสองเกมครับลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านเอาชนะบอร์นมัธไปได้สามประตูต่อศูนย์และในช่วงแรกๆของซีซั่นก่อนก็เป็นลิเวอร์พูลเหมือนเดิมครับที่บุกไปเอาชนะทางด้านของบอร์นมัธในบ้านของพวกเขาได้ศูนย์ประตูต่อสี่ซึ่งหากมองจากสถิติแบบนี้นะครับทั้งคู่เจอกันเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่าเพราะทางเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยส่วนใหญ่เขาต้องการวางแทคติกมาสู้กับลิเวอร์พูลในระดับหนึ่งเพราะตลอดหลายเกมที่พบกันครับเราจะเห็นได้ว่าบอร์นมัธเนี่ยจะรับก็รับไม่เต็มที่แต่พอพวกเขาจะเล่นเกมรุกนะครับก็ยังไม่สามารถทำอะไรลิเวอร์พูลได้มากแต่พอพวกเขาเปิดเกมรุกสู้ครับมันก็มีช่องว่างกับลิเวอร์พูลเนี่ยเข้าทำมากขึ้นนั่นจึงทำให้สกอร์ในหลายๆเกมที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลมักจะเอาชนะได้ขาดก็เป็นเพราะแบบนี้นั่นเองเลยครับถัดมาครับเรามาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทางลิเวอร์พูลกันต่อเลยต้องบอกเลยนะครับว่า ห้า เกมที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลมีฟอร์มที่ drop ลงไปมากเพราะชนะได้เพียงแค่ สอง และแพ้ไปถึง สาม เกมโดยมีบุกไปเอาชนะนอริชที่แคโรโรสได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งก่อนที่จะไปเล่นในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกแต่พ่ายแพ้ต่อทางแอตเลติโกมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์ตามด้วยการกลับมาเล่นในเกมลีกเอาชนะเวสต์แฮมไปได้สามประตูต่อสองและสัปดาห์ถัดมาครับบุกไปแพ้วัตฟอร์ดที่วิคาเรสโรสศูนย์ประตูต่อสามและในเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปแพ้เชลซีถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์สองประตูต่อศูนย์จนทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยร่วงตกรอบในรายการนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเลยครับส่วนในเรื่องความพร้อมของทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับดูเหมือนว่าในเกมนี้กุนซือชาวเยอรมันอย่างเยเก้นคล็อปครับน่าจะยังไม่สามารถใช้งานทางด้านของจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมรวมถึงเซดานชากิรีนาธานเนลคลายและก็นาบีเกอิต้าซึ่งทั้งหมดเนี่ยยังคงได้รับอาการบาดเจ็บอยู่แต่อย่างน้อยๆครับเราก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้างเพราะจะได้ทางด้านของเจมส์มิลเนอร์รองกัปตันทีมที่อาจจะมีลุ้นกลับมามีรายชื่อในเกมที่พบกับบอร์นมัธในคืนพรุ่งนี้ครับและ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของทางลิเวอร์พูลครับ เจ เค เนี่ยน่าจะจัดทีมมาในระบบ สี่ ส สาม สาม ซึ่งเป็นระบบเก่งของพวกเขานะครับนำโดยนายทวารมือหนึ่งชาวบราซิลอย่างอาริสันเบรเกอร์แนวรับสี่คนครับไล่จากขวาไปซ้ายมีทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่เซนเตอร์ครับในเกมนี้น่าจะกลับมาใช้ทางด้านของโจโกเมสยืนจับคู่กับเวอร์จิลฟานไดส่วนทางซ้ายครับเป็นแอนดี้โรเบร์ตสันสามมิดฟิลด์ในแดนกลางของลิเวอร์พูลครับมีอเล็กออกเล็กชัมเบอร์เลนฟาบินโยแล้วก็จอร์จินิโอไวนาดุมส่วนแดนหน้าครับยังคงเหมือนเดิมก็คือซาดิโอมาเน่โมฮาเหม็ดซาลาห์แล้วก็โรเบโตเฟรมิโนนั่นเองเลยครับส่วนทางด้านทีมผู้มาเยือนอย่างเดอะเชอรี่ AFC Bournemouth ในเกมนี้ครับโดยก่อนอื่นนะครับต้องบอกเลยว่าสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทางบอร์นมัธเนี่ยดูจะย่ำแย่เอามากๆเพราะทางเดอะเชอรี่ครับแพ้ไปถึง สาม เกมเสมอ หนึ่ง แล้วก็ชนะเพียงแค่ หนึ่ง เกม ซึ่งมีทั้งการแพ้อาร์เซนอลในบ้านของตัวเอง หนึ่ง ประตูต่อ สอง เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ก่อนที่ใน สอง สัปดาห์ถัดมาครับจะบุกไปแพ้ทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถึงบอมเบอร์เรนสองประตูต่อ หนึ่ง ตามด้วยการไปแพ้เบอร์ลี่ในเทรฟมัวร์สามประตูต่อศูนย์แต่อย่างไรก็ตามครับในสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยเกือบจะทำได้ดีด้วยการเอาชนะเชลซีได้แต่สุดท้ายครับก็ทำได้เพียงแค่เก็บหนึ่งแต้มในเวอร์ทาริตี้สเตเดียมพอเสมอกับทางเชลซีไปได้แค่สองประตูต่อสองนั่นเองเลยครับต่อมาครับก็คือความพร้อมของทางบอร์นมัธในเกมนี้โดยกุนซือชาวอังกฤษของทางบอร์นมัธอย่างเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยดูเหมือนจะมีนักเตะบาดเจ็บเยอะมากๆเลยนะครับภายในทีมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอัลนาเดจูมาโกเนเวลเดวิดบรูคชารีแดเนียลคริสเมเฟมลอยเคลลี่และก็ผู้เล่นที่มาในสัญญายืมตัวจากลิเวอร์พูลอย่างแฮร์รี่วิลสันทั้งหมดที่ได้กล่าวไปครับดูเหมือนจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามในเกมนี้แน่นอนแล้วละครับและ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ของทางบอร์นมัธครับทางเอ็ดดี้ฮาวครับน่าจะจัดทีมมาในระบบ สี่ สาม สาม นำโดยนายทวารดาวรุ่งชาวอังกฤษอย่างอารอนแรมเดลแนวรับสี่คนไล่จากขวาไปซ้ายครับมีแจ็คสเตซี่คู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นสตีฟคุกยืนจับคู่กับนาธานอาเก้ส่วนทางซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของอดัมสมิธสามมิดฟิลด์แดนกลางครับมีกองกลางชาวเดนมาร์กอย่างฟิลิปบิลลิงเจฟเฟอร์สันเลอมารวมถึงลูวิสคุกส่วนตัวรุกสามคนประกอบไปด้วยไรอันเฟรเซอร์คาร์ลัมวิลสันแล้วก็โจโชคิงนั่นเองเลยครับและนั่นครับก็คือสถิติรวมถึงความพร้อมก่อนเกมที่ทางลิเวอร์พูลทูเดย์เนี่ยได้เอามาฝากเพื่อนๆทุกคนในสัปดาห์นี้กันครับซึ่งผลที่คาดในเกมนี้ครับยังไงยังไงเนี่ยผมก็ยังมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังเหนือกว่าบอร์นมัธแน่นอนอีกทั้งการได้เล่นในบ้านครับน่าจะมีแรงฮึกเหิมแล้วก็กำลังใจที่จะเอาชนะมากกว่าเดิมผมมองว่าในเกมนี้ครับลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเอาชนะบอร์นมัธไปได้แบบสบายๆเลยสองประตูต่อศูนย์ครับเอาละครับและถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยอ่าอย่าลืมนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ใน YouTube กันด้วยและถ้าหากคุณไม่อยากพลาดทุกคลิปของ LiverpoolToday ก็กดกระดิ่งสิครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับขอบพระคุณมากครับ